โอเคออดี้นี่เรามาอยู่ที่ไหนกันนะ
อ่าฮะ
เอ้ยทำไมไฟมันดับเนี่ย
สงสัยเขาลืมจ่ายค่าไฟ
เขาลืมจ่ายค่าไฟเลย
มากัน
เราต้องซื้อคบเพลิงก่อนนะ ชึบได้ละ ชึบ ซื้อแค่คบเพลิงก็พอแค่นี้แหละ
พี่ยกหนูเป็นนักวิ่งมืออาชีพ
มืดมืดนะ อะไรอ่ะ ไม่ไว้ใจละ เฮ้ยมันอยู่ไหนน่ะ ออดี้อยู่ไหนอ่ะอุ๊ย บอกลงหนาจังฤดูหนาวใกล้เข้ามาแล้วสินะ โอ้โหย หนาจริงๆเลย
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหแดงมาเลย
มันมีปีศาจอยู่นะพี่ยก
มันอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหคุณยายมาแล้ว
ทำไมคุณยายกลายเป็นผีแล้วโอ้เอสเลโต
คุณยายคุณยายคุณยาย คุณยายอยู่ไหน คุณยายอยู่นู่น
พี่ยกน้องเจอเอสเลโตเลยอ่ะ
โอ้โหอันนี้หน้าพี่ มันแย่งกับตัว โอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเพลงดังเกินโอ้โอ้เดี๋ยวเอาเพลงลงก่อนแป๊บนึง
แสงสว่างจ้า
โอเค
ดวงอาทิตย์เฮ้ยเอสเลโต ยังน้องเจอเอส
เอาดิเอาเสียงลงหน่อยเอาดิ
ยังน้องเจอเอสเลโตเลยอ่ะ
โอเค มาเดี๋ยวเราอันนี้ที่ไหนเนี่ยเข้าบ้านก่อนดีกว่าไม่ค่อยไว้ใจที่นี่เท่าไหร่ มัน บ้านให้เขาก็ต้องเข้าอะนะ เสียงอะไรเนี่ย
เสียงไฟเลนเอง
โอเค
ไหนลองออกไปดูสิ
เอาดิอย่าออกไปนะมันอาจจะโอ้วันดีแอสเซโลโตสีน้ำเงินหรือ สีขาวเนี่ย
หนูเห็นมันตั้งนานแล้วพี่ยกตั้งแต่หนียายแกนี่น่ะ
โอ้โห มันเสียงอะไรเนี่ยโคตรแสบหูเลย หูแตกแล้วเนี่ยดับไฟก่อนดีกว่า
ฮัลโหล
ไอ้พี่ โอ้นี่น่ากลัวกว่าผีอีก เสียงอ่ะโอ้ ว้าว this is Siren Head this is Siren Head <laughs> ออดี้เริ่มทำตัวเป็นผีได้แล้ว เอ๊ะโอ้โหตายตายตายหัวโขกหัวโขก
ไม่อะ โอ้ยหนูโอ้ยพี่ยกมันหัวโขกเข้ากับลิฟต์เลยอะ
โอ้โหอย่าว่าแต่ออดี้เลยพี่ก็หัวโขกเหมือนกันเนี่ยแหละ
หนูมีปีกด้วยนะ
เอาเสียงลงนิดนึงนะออดี้เอาเสียงลงหน่อย อ่ะโอเคเรียบร้อย ตอนนี้ โอเค ปิดก่อน ไว้ นี่มัน อะไรเนี่ย โอ้โหนี่มันจะเป็นพิธีกรรมเนี่ย
พิธีกรรม
โดรีเม ดีเจนีโนนาตานีนาโดรีเม
พิธีกรรมน้องเอง
นาเมโนนาเมนาดัจจีเม ดัจจีเม
พิธีกรรมน้องเอง
โอเมนา ดีเจนีโนนาตานีนาโดรีเม นาเมโนนาเมนา นัจจีเม นัจจีเม
พลังของข้า
นาเมโนนาเมนานัจจีเม
ข้าขออัญเชิญ
นัจจีเม
เป็นไง
นั่นมันตัวอะไรอะนั่นมันรูปนี่นะ
ไม่มันไม่ใช่รูปพี่ยอม
โอ้โห
โดเรมี่
เอาโดเรมีจะตัวเหลี่ยมขนาดนี้ได้ยังไง
ก็โดเรมี่เวอร์ชันเหลี่ยมไง
ถ้าตัวเหลี่ยมขนาดนี้นึกว่าไมน์คราฟแล้วเนี่ยอุ้ยออกไม่ได้ด้วย
โอ้ไม่
เพลงอะไรเนี่ย เดี๋ยว
ไป
เพื่อนมี โอ้โหดาบเพื่อนปกป้องเราเลย
ทำไมเพื่อนเขายิ้มแย้มจังเลยอะ
เพื่อนเขามีลำโพงด้วย
พี่ยอมทำไมเพื่อนเขายิ้มแย้มจังเลยอ่ะ
โอ้อย่าว่าแต่เพื่อนเลยพี่ก็ยิ้มเหมือนกันเนี่ยตอนนี้
น้องก็ยิ้มแย้มโอ้เธอคนนี้ช่างสวย
มีคนชื่อทิโมธีด้วย
โอ้
เพลงนี้กับสถานการณ์ตอนนี้นี่มันแบบไม่เข้ากัน เข้ารูกันดีกว่า เพลงกับสถานการณ์ตอนนี้มันไม่เข้ากันสุดๆเลยตอนนี้ เพื่อนปิดเพลงก่อนได้ไหมมันไม่เข้ากัน
ปิดไฟ
อุ้ยโอ้ดีมันมา
ปิดไฟ
โอ้ตัวเดิมเลย มันออกล่าแล้ว เฮ้ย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 อย่าเข้ามานะเว้ย มาแล้วมาแล้ว ตายเหมือนกัน
พี่ยก
เอ้ยโดนหยิบหัว
พี่ยกรู้ไหมแม่ให้เงินหนูอ่ะ4,399เลยนะ
ทำไมแม่ให้เงินเยอะอดีเยอะกว่าพี่อะ
ก็พี่ไปก็หนูผ่านด่านเองเลย
เอ้า
เนี่ย
ชื่อ ได้ของมาแล้วนักวิ่งระดับชาติ เย้
เทกเลย Let it go
หยุดร้องเพลงนี้สักทีเลย
ยังบอกอะไรนะ
บ้าน
ย รู้ไหมอย่าเข้าบ้านคนอื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตนะ
แต่มันไม่มีใครเลยนะ
มีสิเอ๊ะคนหนึ่ง
อ๋อเจอแล้ว พี่ออกดีกว่า <laughs> ก๊อกก๊อกก๊อกมีใครอยู่ไหมครับ ไม่มีใครอยู่เข้าไปขโมยไม่
อยู่ค่ะ
ไม่มีใครอยู่เข้าไปขโมยของดีกว่า ได้อะไรมาบ้างเนี่ยโอ้โหไม่ได้อะไรเลยบ้านว่างเปล่ามาก โอ้โหสุดยอดไปเลยบ้านว่างเปล่ามาก
เยอะออกมาข้างนอกกันสิ
พี่ก็อยู่ข้างนอกเนี่ย
เห็นไหม
เห็นแล้วโอ้นี่ไปอยู่บนหลังคาทำไม
จัง
อันนี้ขาหักไหมนะ
ไม่ เฮ้ยทำไม
ข้างในเขาเป็นรายการอ่ะ ดูดีกว่าแอบดูก่อนโอ้ตายเอาพี่ตายได้ไงอ่ะ
มันเอาดาบเสียบทะลุออกมา
โอ้โหพี่ตายเอาดิ
มันเอาดาบเสียบทะลุออกมา
เทบา โอ้โหอีก500 บาทซื้ออะไรดีเนี่ยไม่ซื้อดีกว่าไปแล้ว
ได้ยินเสียงเธอ แต่ไม่ฟัง
โอ้ไม่ต้องร้อง
ฉันไม่อยากวุ่นวาย
อย่าร้อง อย่าร้องเอาดิ
เนี่ย
อย่าร้องบอกว่าอย่าร้อง
ชีวิตเต๋อ
เอ้ยนั่นมันอะไรอ่ะประตูมิติเหรอด็อกเตอร์สเตรน
ใคร อยากไปนะ
จะเข้าอ่ะ เอ้า ลีไม่เข้ามาด้วยเหรอ
ก็ได้ อาซาร่าไม่ได้อ่อนต้องทำให้แกดวงตก
แกเนี่ยไม่สามารถจับฉันได้หรอกนะเพราะว่าฉัน
เห็นไหม
นักวิ่งระดับโอ้โหเป็นโนโคตรเพราะเลยอ่ะโอ้โห
เราทำให้มันใบ้เวททำให้เขาดวงซวยน่ะ
โห โอ้โหเป็นโนเพราะมากเลยอะตบมือให้เลยอะโอ้โหสุดยอดมาก
คนอื่นชูแต่นิ้วอะไรรู้ไหม
นิ้วกลาง
ถูกต้อง พ่อ
โอ้นี่มันสีแดงนี่หว่า
เอ้า
มะเขือเทศนี่ใครทำซอสมะเขือเทศเนี่ย เฮ้ยนี่ใครทำซอสมะเขือเทศตกไปเนี่ยโอ้โหหรือว่าใครเอาน้ำมะเขือเทศมาปาไว้เนี่ย เพลงโคตรมันเลย
เฮ้ย พี่ยกไอ้ผีมันไปวิ่งไล่เพื่อนที่แบบวิ่งวนอยู่ตรงที่น้องแอบอยู่อะ
โอ้โหจริงเหรอ
แล้วน้องก็รอดด้วย
เออ โอ้สุดยอดมากเลยนะเนี่ย
พี่ยกครั้งหน้าเราไปวิ่งเล่นกับภูเขาไหม
ทำไม เอาเพื่อนเพื่อนเปิดเพลง
โอ้ยอย่า
ทีนี้ที่ไหนโอ้โหเราต้องจ้องมันนะเอาดิเราต้องจ้อง SCP 103
แต่น้องจำไม่ได้แล้วอ่ะเพราะว่าน้องอยู่ด้านบนนี้อ่ะ
ไม่ใช่จ้อง SCP เสียสละ ตัวละคร Roblox เราไม่จำเป็นต้องกระพริบตา ให้มันมาแล้วจ้องจ้องจ้องไว้จ้องไว้
ไม่จ้องไม่จ้อง
จ้องจ้องจ้อง
อีหนูไม่จ้อง
จ้องจ้องจ้องไว้จ้องไว้จ้องไว้ เมนเดเรเมนเดเรเมนเดเรเมนเมนเดเรเมนเดเร มันนะมอยาถ้ามันเคลื่อนว่านี่ตายกันหมดเลยนะ
น้องนอนอยู่ด้านบนน่ะน้องไม่จ้องมัน
เมนเดเรเมนเดเรเมนเดเรเฮ้ยเพื่อนอย่าเข้าไปนะมันตายไปแล้วหนึ่งศพ
เจ้ารู้ไหม น้องอ่ะ หันหลังให้มันอยู่ใช่ไหม
โอ้
น้องรอดแหละ โหล คือน้องหันหลังให้มัน มันฆ่าหนูไม่ได้
ก็มีคนจ้องอยู่ว่ามันจะฆ่าออดี้ได้ไงอะ เออ เท่ด้วยอะมันไม่ใช่แบบสยองขวัญแล้วเนี่ยตอนเนี้ย มัน
โอ๊ยคอสค่ะ
เฮ้ยผมชอบเพลงนี่อะเพลงอังกฤษอะ อันนี้เปิดให้ฟังอะ
ฟังฟัง
เอาเพื่อนปิดแล้ว
ภายในเอสเพรสซี่ฉันขอกินคัพเค้กได้ไหม
ตึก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 
นายเห็นไหมนะบอนนี่มาไหม
ตอนนี้มันมีแต่ฟ็อกซี่อะตอนเนี้ย เฮ้ยปิดประตูฟ็อกซี่มา ปิดประตูปิดประตู ปิด ตึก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 ปิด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  เอ้ยตรงนี้มันมีตัวอะไรบ้าง โอ้โหเพื่อนอย่าเปิดอย่าเปิดปิดปิดทำไม ปิด ปิดเพื่อนปิดปิด เพื่อน นายอย่าเปิดอีกเข้าใจไหม
เพื่อนไม่รู้ไหม
เออ
ใน map Five Nights at Freddy's น่ะ คือเราอ่ะ
เพื่อนกินยาแล้วโอ้โหตอนนี้เพื่อนเป็นทานอสไปแล้วเพื่อนเป็นมันม่วงแล้ว
เฮ้ยไม่นะเพื่อนเธอกินยาของฉันไปรู้ไหมนั่นคือยาอะไร
สารเคมีเอ็ก
ผิดมันคือยา
เออผมเล่นกับ
ยาแก้กระเพาะสีม่วง
เออเนี่ยผมเล่นหมาครับกับเพื่อนคนหนึ่งเว้ยแล้วทีน่ะผมพูดละ ปั๊บปั๊บเกิดอะไรเออรู้อยู่แล้วเนาะ
คุณครู
ก็คือแบบ น้ำตาลเครื่องเทศสารพัดของกุ๊กกิ๊ก
วันนี้
ทั้งหมดนี้คือเครื่องเทศที่
วันนี้คุณครูออดี้จะมา
สาวน้อยสมบูรณ์แบบ แต่ศาสตราจารย์ยูโทเนียมเติมสารพิเศษ ลงไปโดยไม่ตั้งใจ สารเคมีเอ็กแล้วพอจบสารเคมีเอ็กนั่นเลยเว้ยเพื่อนผมตายเลยเว้ยไม่มา
วันนี้คุณครูออดี้
สอนเคมีเอ็กแล้วก็ตายไปเลย
วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องวิทยาศาสตร์
ผมจะหาครูตัวจริงไปไกลๆเลยไอ้ครู เอาวันนี้นะเราจะมาสอนเรื่องการจัดเรียงอะตอมของแต่ละชั้นนะตอนนี้อะตอมชั้นแรกมีอะตอมมี
เอาคุณครูครับ คุณครูครับ
อิเล็กตรอนชั้นแรก
ตอนนี้คุณครูบาบี้เขาอาละวาด
ไม่สนแต่สอนอยู่เนี่ยตอนแรกอิเล็กตรอนชั้นแรกอิเล็กตรอนชั้นแรกคือชั้นในสุดสามารถ มีอิเล็กตรอนสูงสุดได้2ตัวต่อมา พออย่าร้องต่อมาชั้นที่2ได้สูงสุด4ตัวหรือเปล่าวะลืมหมดแล้วอ่ะตอนนี้ป .5
เฮ้ยนี่กระโดดเหยียบ
ครูสอนพิเศษเจอนะ
นี่กระโดดเหยียบกระโดดเหยียบ
เอ้ยเพื่อนเอ้ยอย่าไปมุงกันตรงนู้น เดี๋ยวมันจะโดน
นี่กระโดด
ประตูหนีบ
หนีบตาย
เออ ระวังโดนประตูหนีบนะเพื่อน
อามึงอัสใครจะได้เป็นฆาตกร
อืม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 
พี่เอากินที่ไหน
อืมอืม อยู่ตรงมุมอ่ะ อืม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  อืม
ใครจะได้เป็นฆาตกร
อืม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 
ใครจะได้
อืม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 
นี่ข้าปลอดภัยเหยียบหัวพี่โอ๊ค
เลยเราต้องสวดมนต์เอาไว้นะเดี๋ยวเราไม่เดี๋ยวเราตาย
โอ้นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะโม ตัสสะ
โอ้ยสีเขียวเป็นอีกแล้ว
ภะ คะ วะโตสวดมนต์ให้คนที่ตายด้วยนะฮะ
พี่โอ๊ค ทำไมสีเขียวเป็นเอ่ย
เฮ้ยเฮ้ยออดี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ข้างเราอยู่ข้างบนมันจะฆ่าเราได้เหมือนกันออดี้เพื่อนเราอยู่ข้างล่างดีกว่า ดีดีดีจับฉันไม่ได้ฉันวิ่งวนอยู่
เพราะว่าฉันอะเป็นสัพพจัน
โอ้โหเฉียดหน้าพี่ไปเมื่อกี้เลยไอ้แบง ไอ้แบงนี่โอ้
พี่โอ๊คหนูใช้พลังแห่งสารเคมีเอ็กใส่หน้าพวกมัน
ขณะที่ปายกำลังเล่นมาครับอยู่ เกลือปายตายฮะ
เรียบร้อยเพราะสารเคมีเอ็กวิสา นี่มดข้ามไปด้วยสารเคมีเอ็ก
เฮ้อแม่มดขับปายด้วยสารเคมีเอ้ย
ก็มันดีนะก็มันดีก็มัน
เดี๋ยวเกมสุดท้ายแล้วนะฮะเพราะว่าเวลาใกล้หมดแล้วอ่ะโอ้ยนี่มันอิดนี่เราจะไม่ลงไปเด็ดขาดเลย
เกดฉันจะลงไป
ก็ลงไปเชิญเลยจะลงไปก็เชิญลงไปเลย
พลัง
นะใครจะลงไปก็เชิญเลยเดี๋ยวปิดคลิปรอนะเดี๋ยวปิดคลิปรอนะก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้เนี่ยก็ขอขอบคุณมาก
กระโดดขึ้นมา สวัสดี
ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดและก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนสวัสดีครับ